ก็คือกินขาดแล้ว
ชุดน้ำตาลคือแยง
สดใสเหลือเกินค่ะ
หน้าตึกไปแล้วมาหน้าลิฟต์กันบ้างจ้า
ตามาก จ้า
โอ้โห สับกันแบบว่าสุดฤทธิ์นี้มาสู่นะคะ
เอ อ ไม้วฤษฎิ์
โอ้โห
ค่ะ
แต่ละคนสวยหล่อนะคะแล้วก็
น้องมิ้น อ่าน้องมิ้นท์รันรวีค่ะ
แล้วก็แม็กใช่ไหมคะ
ค่ะ ริววชิรวิทย์ด้วย
ความท้าทายของแก๊งนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
movement เนี่ยเขาจะเยอะกว่าทีมอื่น เขาจะต้องทั้งเต้น
ค่ะ
เออ
ทั้ง pose แล้วก็ blocking ให้ทันด้วยดูสิ
เออ เขามี flip turn อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
โอ้มันมีแบบว่าปาดหน้ากล้องแบบหล่อ
ท้าทายไปกว่านั้นที่เห็นเนี่ยเป็น
เออ
long take นะจ๊ะ
โอ
ๆ ค่ะ
นั่นห้มายความว่าถ้าคุณผิดครั้งหนึ่งคุณเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนะจ๊ะ
ตั้งแต่ต้น
แล้วมันต้องยวงตั้งแต่แรกเลยนะ
ใช่ค่ะอ่ะความความตื่นเต้นอื่นๆจะมีอะไรอีกบ้างไปฟังเสียงพวกเขากันค่ะ
อา
สี่คนนี้เขาบอก cool มากครับผม คือมีการแบบรีบเข้าลิฟต์ปั๊บต้องกดลิฟต์ปิดด้วย
จังหวะเนาะคะมันจะเป็นแบบ
จังหวะใช่เพราะว่าเราเราแต่งตัวกันขนาดนี้
ใช
แต่ว่าเราต้องให้เข้ากับจังหวะเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
่ แล้วก็การเดินการอะไรคือเหมือนพอมันรีบไปหมดเราก็ต้องแบบรีบให้มันทันกับกล้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รุ่นพี่รุ่นใหญ่แต่ก็สไลด์ตัวพลาดไปหลายรอบครับผมก็ขอโทษน้องๆด้วยที่มีหลายเทคนะครับผม